สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่สิบหกเดือนสาม เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลขหกเนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดับมาแล้วยี่สิบสามงวดติดต่อกัน สำหรับเลขดับสามตัวบนก็มีด้วยกันสามสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่ง สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สอง บวกด้วยแถวที่หก สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับสามตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกสี่ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้าผลการออกเลขท้ายสามตัวบนงวดที่หนึ่งพฤษภาคมออกสอง เจ็ด สอง เก้าไม่มีในสามตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกพฤษภาคมปีหกสี่ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสี่ ห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามก็จะได้เลขดับสาม ผลการออกเลขท้ายสามตัวบนออกห้า เจ็ด เก้า สามไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สอง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งมิถุนายนได้เลขดับสามตัวบนคือเลขหนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนออกเก้า เจ็ด สอง หนึ่งไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สาม งวดที่สิบหกมิถุนายนเราได้เลขดับสามตัวบนคือเลขสี่ เลขท้ายสามตัวบนออกแปด หก หนึ่ง สี่ไม่มีในสามตัวบนนะครับดับเป็นงวดที่สี่ งวดที่ห้า สามก็ไม่มีในสามตัวบนนะครับ งวดที่หก เก้าไม่มีในสามตัวบน งวดที่เจ็ด เก้าไม่มีในสามตัวบน งวดที่แปด เก้าไม่มีในสามตัวบน ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลเข้มจะต้องไม่อยู่ใน ตัวเลขฝั่งขวาสีเขียวเข้มนี้นะครับจะต้องไม่ตรงกันนะครับ เพื่อนๆเช็คตามด้วยกันแล้วครับหน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสาม งวดที่สิบสามคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายนได้เลขดับสามตัวบนคือเลขสี่ เลขท้ายสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ด สี่ไม่มีในสามตัวบน งวดที่สิบสี่ ห้าไม่มีในสามตัวบน มาเช็คผลย้อนหลังถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ คืองวดที่หนึ่งเมษายนปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ เราได้เลขดับสามตัวบนคือเลขสาม เลขท้ายสามตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกหกหนึ่งแปด สามไม่มีในสามตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ยี่สิบสามติดต่อกัน เอาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบน งวดที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา งวดวันที่หนึ่งเมษายน เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกแปดเป็นสี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับสามตัวบน งวดวันที่สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขศูนย์นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเลขเด่นเลขดับที่ผมลงเอาไว้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ถ้าไม่อยากจะพลาดในคลิปต่อไป ก็สามารถแอด Line ไอ ดี ของผมไว้นะครับ ถ้าผมผมมีลงมีการลงคลิปใหม่ๆ ผมก็จะแจ้งให้เพื่อนทราบทาง Line ไอ ดี อีกช่องทางหนึ่งนะครับ สำหรับ Line ไอ ดี ผมก็ได้วางไว้ข้างใต้ภาพนี้แล้วนะครับ หรือหรือวางไว้อีกที่หนึ่งก็คือวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับเลขดับที่ได้นี้ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ